คุณเคยสงสัยไหมทำไม Minecraft ถึงเป็นเหลี่ยม วันนี้เรามาหาคำตอบไปด้วยกัน ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า เริ่มต้นด้วย Mark Persson ออกแบบที่เน้นความเรียบง่าย และสร้างโลกแบบ Proceduralized เหตุผลที่ Minecraft ใช้กราฟิกเหลี่ยมนั่นก็คือลดความซับซ้อนในการพัฒนา เน้นการใช้ทรัพยากรต่ำ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่น ข้อดีของเอ่อกราฟิกเหลี่ยมก็คือ ง่ายต่อการสร้างสรรค์โครงสร้างมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนเกมอื่น ช่วยให้ผู้เล่นจดจำและเข้าถึงง่าย Minecraft ในมุมของผู้เล่นก็คือ เป็นเสน่ห์ของกราฟิกที่ไม่สมจริงแต่สนุกความรู้สึกแบบ No Rod Minecraft ถูกออกแบบให้เป็นเกมที่ใช้กราฟิกแบบ World หรือการสร้างโลกด้วยรูปแบบเรขาคณิตมิติสามมิติที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเกม เหตุผลที่เกมถูกออกแบบให้เป็นเหลี่ยมเมียงนี้ คือง่ายต่อการพัฒนา การใช้บล็อกเหลี่ยม ช่วยลดความซับซ้อนของการออกแบบกราฟิกและคำนวณฟิสิกส์ทำให้นักพัฒนาสามารถสร้างโลกแบบสุ่มได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ความคิดสร้างสรรค์ก็คือรูปแบบรูปทรงสามเหลี่ยมช่วยให้ผู้เล่นสามารถสร้างสิ่งต่างๆ ได้อย่างง่ายดายและมีอิสระเนื่องจากบล็อกสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนชิ้นส่วนเลโก้ดิจิตอลที่ต่อกันได้ทุกทิศทาง ความเป็นเอกลักษณ์ การใช้กราฟิกแบบเหลี่ยมทำให้ Minecraft แตกต่างจากเกมอื่นๆ และมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง แม้กราฟิกจะดูเรียบง่ายแต่กลับสร้างประสบการณ์การเล่นที่ลึกซึ้ง ทรัพยากรเครื่องน้อย ในช่วงที่ Minecraft เปิดตัวในปี สองพันเก้า นะครับ การใช้กราฟิกแบบเหลี่ยมช่วยให้เกมทำงานได้บนคอมพิวเตอร์สเปคต่ำ ทำให้ผู้เล่นหลายคนเข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้น เหตุผลนี้ Minecraft ถึงเลือกใช้กราฟิกเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะให้มันง่ายต่อการเล่น และในปัจจุบันนี้นะครับ เราก็จะเห็น mod ต่างๆ ที่มาใน Minecraft มันก็มีเยอะทั้ง mod สร้างบ้านอะไรต่างๆนะครับทำให้เรานั้นมีไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงานได้มากยิ่งขึ้น และก็ตอนนี้มี mod หลายอย่างเลยที่เรายังไม่ได้มีทั้ง mod สมจริงอะไรต่างๆ มีเยอะเลยนะครับ ใน Minecraft เองก็พัฒนาขึ้นมาในตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตาม Minecraft ก็ยังเป็นตำนานให้เราเล่นต่อไป ตอนนี้ผมก็มีโปรเจกต์ที่จะทำกับ Minecraft ก็คือ เป็นผจญภัยร้อยวันของผมเองนะครับสำหรับ Minecraft ในส่วนของ อี พี หน้า และก็ในวันนี้เนาะก็ เป็นการเล่าถึงประวัติของ Minecraft ว่าทำไม Minecraft มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมทุกคนควรจะเข้าใจไม่มากก็น้อยเอ่อแต่ว่าเนื้อหาเต็มๆนี้ ผมก็จะ เก็บไว้ในใน YouTube ตรงนี้ไว้นะครับ ใครที่อยากรู้ถึงประวัติ Minecraft ก็ มาดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับทุกคน การที่ Minecraft เป็นสี่เหลี่ยม ผมก็คิดว่า ในความคิดส่วนตัวเลยก็คือว่ามันง่ายต่อการสร้างนะไม่ว่าเป็นการสร้างบ้านหรือว่าอะไรต่างๆ ก็มาจากสี่เหลี่ยมเท่านั้น เสาบ้านก็เป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าปัจจุบันอาจจะเป็นวงกลมก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ตอนนี้ Minecraft ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะ ผมเห็นมี mod ใหม่เข้ามาก็มี ชิ้นส่วนของ อะไรต่างๆ เยอะแยะไปเลยนะครับ ให้ก็ ก็อย่างนั้นนะทุกคน ไป ดู mod แล้วก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันก็ได้ หรือว่า mod ฟรี ใน Minecraft ก็มีอยู่นะครับ แต่ว่า บาง mod มันก็เสียเงินนะครับ ก็ต้องทำใจต้องซื้อไปนะทุกคน โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ คงจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้า แต่ เดี๋ยวผมขอคิดอีกทีก่อน ว่าในโปรเจกต์หน้าจะเป็นการผจญภัยของ Minecraft แบบไหนนั้นก็ ยังไม่รู้กันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ mod นะมันยัง ใช้งานไม่ได้อยู่นะครับ ผมว่าจะเก็บเงินแล้วก็ซื้อ mod มาเล่นให้ทุกคนดูกัน ผมอาจจะตัดต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า ผมก็เพิ่งมาทำ YouTube ครั้งแรกเหมือนกัน ที่ ผู้ติดตามสามพันมาได้ก็ไป copy เขามานะเออ ก็ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งอยู่ว่า ก๊อปวะอะไร <laughs> ก็ โอเคครับทุกคน เราไว้เจอกันใน อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะ เหาะขึ้นไป ดวงอาทิตย์ที่เป็นสีแดงให้ดูนะครับ ว่ามันจะไปถึงไหน ก็โอเคครับ มีเพียงเท่านี้แล้วครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค สวัสดีครับทุกคน